สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position แนะนำบริหารพอร์ตสมดุลตามการแกว่งของทิศทาง นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำรอจังหวะเปิดขายตามการ rebound และหาจังหวะปิดสถานะเมื่อราคาอ่อนตัวเพื่อทำกำไร มี Stop Loss เหนือ 1,810 เหรียญ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,775 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,760 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,805 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,810 เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำวันศุกร์ผันผวนค่อนข้างมาก และมีบางช่วงไปเหนือ 1,800 เหรียญ ก่อนจะเผชิญแรงเทขายและอ่อนตัวลงมาแถว 1,790 เหรียญ ภาพรวมการแกว่งตัวอย่างมากในตลาดทองคำ และการแกว่งตัวอย่างรุนแรงในตลาดหุ้นมาจากการพบการระบาดของไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ และจากความกังวลดังกล่าวส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงไปกว่า 2% นำโดยดาวโจนส์ปิดร่วงติดลบ 900.04 จุด หรือติดลบ 2.53% ปิดรายวันย่ำแย่ที่สุดที่ 34,899.34 จุด และดัชนี S&P ปิดติดลบ 2.27% และดัชนี NASDAQ ปิดติดลบ 2.23% ขณะที่ช่วงปลายตลาดได้รับแรงกดดันการจากถ้อยแถลงของประธานเฟดสาขาแอตแลนตาที่กล่าวว่าโอกาสจะเร่งทำ Tapering QE และการขึ้นดอกเบี้ย จึงกดดันทองคำ ด้านดัชนีดอลลาร์แกว่งตัวตาม ทำให้เงินบาทบางช่วงแกว่งตัวอย่างมากเช่นกัน และในช่วงท้ายที่สุดเงินบาทยังอ่อนค่ารุนแรงมาที่ 32 ขอโทษค่ะ 33.72 บาทต่อดอลลาร์ โดยหลังจากเงินบาททะลุเหนือ 33.50 บาทต่อดอลลาร์มา มีการปรับอ่อนค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องรุนแรง วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงมีความผันผวนในทิศทางขาลง โดยวันนี้คาดว่าจะมีเคลื่อนไหวในกรอบ 1,775 เหรียญ ถึง 1,805 เหรียญ ในส่วนของ Gold Comex และ Gold Online Future คาดว่าจะมีแนวรับ 1,775 เหรียญ และแนวต้าน 1,805 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ